น่าจะเข้าแล้ว
ใช่
น่าจะเข้าเนาะ
เพราะว่าไม่เคยฝันแบบนี้เนาะ ฝันตั้งแต่ที่ฝันมาคลิปแรกๆอ่ะฝันว่าเป็น ฟ้าผ่าเลขอ่ะ เป็นเลขฟ้าผ่าในมือ
แล้วปล่อย
731
731
ครับก็เลยได้เลขนั้นจากหนึ่งแล้วก็คืนวันที่สองว่าพี่พันมาหาพี่พันมาหาสองคืนติด
โอ้
แต่นั่ง
เดินทางมาที่ศาลปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราช ช่างจรวดนะครับ FC ฝันต่องวดแล้วนะครับฝันดีฝันดีต่องวดนะครับสรุปเลขโค้งสุดท้ายฝันดีต่องวดเลยไปดูว่าช่างจรวดฝัน เกี่ยวกับเรื่องอะไรและเลขตัวไหนที่โค้งสุดท้ายจะให้ไปเป็นแนวทางในงวดวันที่1 สิงหาคม 2567 ตามไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ
พี่รินแกจะมาอยู่
สวัสดีครับช่างจรวดสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้วันนี้มาตามโค้งสุดท้ายนะครับ
ครับ
ของช่างจรวดศาลปู่องค์ดำ
ครับ
แสนสิริจันทรานาคราชนะครับวันนี้ได้มาตามโค้งสุดท้าย
ครับ
ทราบข่าวว่าฝันดีด้วย
ฝันว่า ไปจับกบที่ไปใส่เบ็ดที่กบแหละไปใส่เบ็ดกบอ่ะ สามไอ้สี่คัน แล้วกบก็ติดเบ็ดสามคัน ฝันว่ากบมาติดเบ็ดสามคันก็คือกบสามตัวมาติดเบ็ด เพราะว่า วันนี้ยังไงก็มีเข้าสามตัวมีลุ้นแตกสามตัว
แสดงว่า ได้กบติดเบ็ดแสดงว่าเลขนั้น
รถอมรินทร์มาก็เลยชอบ591 731 501นี่เป็นเลขที่มีคนมาหาศาลองค์ปู่สองครั้งคือพี่พันธ์เป็นคนมาหา ครับ
แต่มาจะมาท้ายทำก็ฟ้าผ่าเลขเลย3 ตัว
ฝาพาเลขก็คือเขียนเลขไว้731แล้วพอพี่พันธ์มารอบสองก็เลขผ่าในมือก็คือ731รอบแรก ที่พอโค้งสุดท้ายก็มีความฝัน ก็เป็นฝันสามครั้งติดกัน ฝันว่ากบมาติดเบ็ดสามตัว
3 ตัวไม่ใช่เลขนั่นบ่
ผมว่า
เลขเก่าที่
มันเลขเก่าแหละ
เลขที่ปล่อยไปบ่
ใช่เลขที่ปล่อยไป
อ๋อ
ก็คือถ้าเป็นเลขสามตัวสามชุด อาจจะเป็นเลขท้าย สามตัวหมุนสองครั้ง อีกชุด แล้วก็อีกชุดก็คืออาจจะเป็นรางวัลที่หนึ่ง
ครับเพราะฝันแบบนี้มันไม่ แล้วก็มาฝันว่ากบติดแล้วสาม
กบติดแล้วได้จับกบด้วย
กบ3 ตัวด้วย
ครับกบสามตัว
อ๋อเลขก็3 ตัวด้วยฟ้าผ่า
เลขฟ้าผ่าสามตัว
เอาดูเลขเลยช่างจรวดดูเลขฝันโค้งสุดท้ายว่าจับกบเป็น
โค้งสุดท้ายมีโค้งเดียวนั่น
กี่
FC เด้อ
โค้งเดียวนะครับไม่มีแล้วนะครับ
ครับเพราะว่าเราจะได้ซื้อทันถ้าไปบอกวันที่31ลงไม่ทันแล้วแหละ ครับ
อันนี้คือ
อันนี้ฝันคลิปแรกอ่ะ เป็นเลข พี่พันธ์มหาเนาะ
ฟ้าผ่านี่
ไม่เลขพี่พันธ์มหาได้เลขกับผู้หญิงสามคน731 มีผู้หญิง
731
แม่ลูกสาวคนโตลูกสาวคนเล็กอ่ะ แม่เห็นเลขที่คอ7ลูกสาวคนโตเห็นเลข ที่มือข้างขวา3ลูกสาวคนเล็กเห็นเลขที่มือข้างซ้าย1 พอวันที่2ก็ฝันอีกว่าพี่พันมาย้ำเลขมาขอเลขอีกทีนึงว่าชัวร์ไหม พอจะโชว์เลขมาฟ้าผ่าเลข731
731เลขฟ้าผ่า
ครับอันนี้เป็นเลขสำรองที่มาหา2รอบอ่ะเป็นเลขทะเบียนรถอมรินทร์ทีวี
โอที่มา
ที่ขับมาเป็นรถสีดำมาจอด
โอ้
เป็นทะเบียนรถ
ทะเบียนรถยังจำได้
ครับ จำได้ใช่คือเลขนี้มีที่มา
เป็น
เลขนี้มาหาองค์ปู่2รอบ ก็เลยเป็นเลขเด่นไม่เป็นเลขสำรอง
เลขเด่น
ครับอันนี้คือเด่น มีสิทธิ์มาสำรอง
ครับเด่นคือฟ้าผ่า
ครับเลขเด่นคือเลขฟ้าผ่า ก็เลยว่า แต่เลขนี้มีเป็นตัวเต็งหนึ่งเพราะว่า เลขที่ผมปล่อยเนี้ยไปตรงกับเลขพี่จอย
อ๋อ
31
เป็นเลขพี่จอย
สรุปเลยสำหรับคนโคสายคือตรงกับพี่จอยผมปล่อยวันที่17พี่จอยเลข31ปล่อย20วันที่18ปล่อย 31อาจารย์แมวมาขอปูงดำ
โอตามหลักกันเลย
สิงร่าง13
13ตรงเลขฟ้าผ่า
ตรงเลขฟ้าผ่า
โอ้
ครับอันนี้ก็คืออาจจะเป็นรางวัลที่1เลขนี้ก็คือเลขทะเบียนรถ ที่มาหา2ครั้ง591
คือที่พันก็นั่งคันนั้นมา
ใช่พี่พันธ์นั่งกันนั้นมา2รอบก็คือก็เลยเป็นเลขสำรองไว้
ครับ
เป็นเลขที่น่าจะมาอันดับที่2เลขนี้น่าจะมาอันดับ1เลขนี้มาอันดับ 2ถ้าท่านไม่ชอบตัวนี้ท่านอาจจะชอบตัวนี้
ครับ
ทีนี้พอโค้งสุดท้ายมาฝันว่าไอ้เลขที่เราปล่อย3ตัวเนี่ย กบมาติดเบ็ด
ครับ
กบมากินเบ็ดแล้วก็ติดเบ็ดเรามากินเหยื่อครับ
3 ตัวเลย
มาแล้วผมเหมือนไปปักเบ็ดไว้
ครับ
เหมือนคนเสี่ยงโชคไว้แล้ว กบติด3ตัว ก็ได้3กบมี9แต่ติด3อาจจะเป็น3993แล้วก็ คือเบ็ดที่ผมติดอ่ะผมปักไว้นะ4คัน
4คัน
แต่ติด3คัน
ติด3เลย
ครับก็เลยอาจจะมา3993คืออันนี้เป็นเลขอันดับ1อันนี้เลขอันดับ2เลขอันดับ3เป็นโค้งสุดท้ายที่ถ้าท่านไม่ชอบอันดับ1ก็เลขอันดับ2อันดับ3ถือว่าเลขไม่เยอะแต่ถ้าท่านชอบ ก็คืออาจจะชอบถ้าทุนน้อย31 91กับ39
ครับลองดูเนาะ
ลองดูเป็นแนวทางรัฐบาลไทย
เพราะว่า ก็ถือว่าฝันดีนะไม่เคยฝันแบบนี้เลยเนาะ
ไม่เคยฝันแต่ถามว่า ทุกอย่างมันจะมีลางสังหรณ์ในความฝันคือ เราถ้าฝันมันจะมีลางบอกเหตุ นี่เป็นเลขที่ฟ้าผ่า
ครับ
ดังเปรี้ยง
ดังเปรี้ยง
ครับ
คือเรื่องเลขฟ้าผ่านี่เพิ่งตั้งแต่ทายมาเพิ่งได้ยินนะครับไม่เคยมีนะ
เลขฟ้าผ่า
เลขฟ้าผ่าไม่เคยได้ยินเลยช่างจรวด เป็นครั้งแรก
พี่พันธ์ก็ทำมาหลายสิบปีแล้วไม่เคยมีเลขฟ้าผ่าเนาะ
ครับเลขฟ้าผ่าก็มีฟ้าผ่าตามต้นไม้ฟ้าผ่าจริงอันนี้แต่เลขฟ้าผ่าตรงมือนี่ไม่มี
จริง เลข ไม่มี ฟ้าผ่าเลขในมือไม่มี
กำลังจะโชว์เลข3ตัวแล้วฟ้าผ่านี่นะไม่มี
ผมวิ่งโชว์เลขข้างซ้ายเนี่ยโชว์ว่าพี่พันธ์ได้เลขแล้ว731กำลังโชว์ฟ้าผ่าเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยง นี่เป็นเลขลำดับหนึ่งที่มาน่าจะมางวดนี้1 สิงหาคม
เลขฟ้าผ่าเปรี้ยงเปรี้ยงเนี่ยนะ
ครับเพราะว่าฟ้าผ่าจากที่ FC มาคอมเมนต์ว่าเลข เคยมีประสบการณ์ว่าเลขที่ฟ้าผ่าเลขอะสมัครคนจะถูกเลข ตรง
เป็นตรงๆ
ๆครับก็เลยว่าเป็นเลขอันดับหนึ่งที่น่าจะมา
แล้วฝันแบบนี้ก็ไม่เคยด้วยตั้งแต่ชีวิตเคยไหม
ไม่เคยฝันว่าฟ้าผ่า
อ๋อ
เป็นเลขฟ้าผ่า
เลขฟ้าผ่านะครับ
ตั้งแต่ทำคลิปมาไม่เคยมีเลขฟ้าผ่าเนาะ
ไม่เคยเห็นไม่เคยมีนะเลขฟ้าผ่ามีแต่เขาแต่งหัวข้อเอาเอง
ใช่
เลขฟ้าเล็บเลขฟ้าผ่าที่เขาอันนี้คือฝันจริงด้วย
นี่ฝันจริงฝันผ่าเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยง แล้วมีเขม่าดินเขม่าเป็นปืนติดมือเลย
ติดมือด้วย
แต่เลขไม่เป็นอะไรนะเลขยังสมบูรณ์หมดทุกเลข
ทั้ง3ตัว
ไม่หายไม่อะไรยังอยู่ในกระดาษ ครับ
แล้วมาโค้งสุดท้ายก่อนที่หวยจะออกนี่
731
ก็
กบติดเบ็ด3ตัว
กบติดเบ็ด3ตัวอีกนี่เนี่ย
มันก็เลยว่า กบติดเบ็ด3ตัวมีลางสังหรณ์ว่า ถ้าเราเอาเลขนี้ไปเสี่ยงอ่ะ จะต้องแตก3ตัว
ครับมีโอกาสนะ
มีโอกาสแตก3ตัวว่ากบติดเบ็ด3ตัวแล้วผมได้จับกบนั้นมาด้วย เคยได้จับกบแต่ไม่ใหญ่ประมาณนี้แหละกำลังกระโดดกระโดดอยู่แล้วก็จับมาใส่ของใส่นั้นที่เก็บ
ครับ หรือว่าเลขอาจจะเปลี่ยนแปลงกบก็คือ9เนาะ
กบคือ9
ถูก3ตัวก็คือ 93ก็คืออันนี้คือมัน
ใช่
คืออาจจะเป็นลักษณะอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่ FC จะตีเอาเนาะช่วยกันตีเอา
ที่เอาเพราะว่าผมแนะนำรัฐบาลไทยท่านอาจจะถูก เลขท้าย3ตัวหมุน2ครั้งไง แล้วก็อีกชุดหนึ่งอาจจะถูกรางวัลที่1
ครับแต่ว่า
เพราะว่าเป็นรัฐบาลไทยเนาะ
เบ็ดนี่มี4ขันเนาะ
เบ็ด4คันแต่ติด3แต่ติด 3
ติด 3 รุ่นไปตัวหนึ่งไม่ถูก
ครับเนี่ย แต่ผมก็ว่า3993ถ้า2ตัวนะเลขท้าย2ตัวไม่มีสิทธิ์มา
ช่วย
นี่อาจจะเป็นรางวัลที่1ก็ได้นี่อาจจะเป็นเลขท้าย3ตัว
ครับงวดที่แล้วก็ออก336ไปแล้วนะครับอันนี้จะ39มาอีกแล้วบอก ก็ไม่แน่นะครับ
ไม่แน่
อาจจะเป็น
ก็คือเป็นเลข อันดับ1อันดับ2อันดับ3อาจจะเป็นอันดับอันนี้เลขอันดับ1อันดับ2อันดับ3อันดับ4 ผมมีเลขให้4อันดับ
ครับ สินดับเนาะมีแค่4ชุดเอง
ครับ4ชุดที่น่าจะมา มีสิทธิ์เป็นไปได้เพราะว่า
อันดับหนึ่งเลขฟ้าผ่า
อันดับหนึ่งนี้เลขขึ้นใจเลยเลขฟ้าผ่า
ติดหู
ฟ้าผ่าเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงเลย
ยังติดหูเลยอยู่เลย
ติดหูอยู่เลยยังติดหู
ครับ
ครับแล้วก็มาติด กบติดเบ็ดอีก3เนี่ยมัน คือ3ต้องมีตัวหนึ่ง เนี่ยคือยังไงงวดนี้มี3มาอีกแล้วก็9ก็ต้องติดมาด้วย
ครับ
ครับก็เลยมีความชอบว่า
ไม่ใช่ปู่จะให้ช่วยสร้างนี่ให้มันเสร็จเพราะว่าเหลือกำลังทำ
ครับ ใช่
ปู่เริ่มจะเปิดแล้วจะปล่อยแล้ว
ปูเริ่มปล่อยเพราะเลขพี่จอยที่ปล่อยมา31กับ20เนี่ย ก็ คือท่าน พี่จอยไม่เคยมาที่นี่หรอกแต่ว่าถ่ายช่วงจบคลิปก็จะรีวิวให้ดูว่าองค์ปู่สร้างไปถึงไหนแล้ว แล้วก็อธิษฐานเอาเองว่าถ้าอยากมีโชคมีลาภก็ให้ FC อธิษฐานเอาแต่แกก็ถูก แกก็บ่นว่า ลูกอัตคัดเงินทองให้ปู่เบิกทรัพย์จากเมืองบาดาลมาเป็นทรัพย์ที่ใช้ได้จริง แล้วลูกก็จะแบ่งปันไปใช้จ่ายที่เหลือก็จะแบ่งปันมาร่วมสร้าง ก็เลยถูกว่าได้แบ่งแล้วก็แบ่งปันมาร่วมสร้างจริงครับขอบคุณพี่จอยด้วย
ครับแล้วที่นี่อุปสรรคอะไรที่สร้างปูมาไม่มีใช่ไหมครับ
ไม่เคยมี
ไม่เคยมี
หนักฝนตกหนักเปรี้ยงเวลาพอจะทำการสร้างจริงฝนหยุดตก ทันทีทันใด
แล้วอย่างหนึ่งก็ใครมาขออะไรก็สำเร็จที่นี่เนาะ
ครับ สำเร็จ มีพี่ตำรวจที่มาขอ มากินข้าวอ่ะแล้วได้เงิน 4,000 ได้เลขท้าย2 ตัว 21
ครับ
ครับ
แสดงว่าเพื่อนให้โชคลาภจริงๆเราตรงนี้นะครับแล้วก็
ให้โชค
ตรงนี้ก็จะเป็น
เป็นเทวสถานเนาะเป็น
สถาน
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์
ที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่หนึ่งกำลังสร้างอยู่เนาะ
หลังสร้างก็จะ กะไว้3 ปี คือกะทำคือกะเสร็จไว้ที่ปี
แล้ว
70ค่อยๆสร้างไปเรื่อย
ชาวบ้านทุกวันนี้ยังว่าเรางมงายไหมมีทุก
ไม่มีใครพูด
ไม่มีใครพูดเลย
เพราะว่าจากที่ เห็นทำจริงแล้วเสร็จจริงแล้วก็ทุกอย่างก็เริ่มเป็นจริงทุกอย่าง มันก็ลบคำครหาได้หมด
แต่ก่อนมีเยอะ
แต่ก่อนว่าเรางมงายหรือเปล่าบ้าหรือเปล่า
บาทว่าเอาที่ดีที่ราคาเป็นแสนเป็นล้านมาสร้างปู่สร้างพญานาค
มีที่ดี มา ที่นี้ก็ที่ตรงนี้เขาเคยซื้อ6 ล้านแต่เราไม่ขาย แล้วก็เป็นสระผมถมหมด200,000ครับก็คือทำเสร็จก็จะอาจจะเป็นที่สาธารณะยกให้ชาวบ้านเขาได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันแล้วมากราบไหว้
มีโอกาสจะทำสระขุดสระเพิ่มไหมตรงนี้
มี
อ๋อสร้างสระให้ร่มรื่นปลูกต้นไม้เนาะ
ครับ ครับปลูกต้นไม้อีกเพิ่มอีกก็กะไว้ที่3
หลัง
ปีเพราะว่า คือเหมือนปู่ท่านไม่อยากให้ดังมาก เคยมี หลายที่ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์พอดังมากปุ๊บมันจะ คนเราพอเหมือนคนเราพอถึงจุดพีคมันโตเป็นสาวปุ๊บ มันก็จะทยอยลงทยอยลง
ครับไปเรื่อยๆ
เราไปเรื่อยๆดีกว่าไปแบบเสมอเสมอดีกว่ามันจะสวย
ครับ
ถ้าเราดังปุ๊บอาจจะเป็นมันจะเป็นลงทันที เราค่อยๆไป
ครับอันนี้ก็ช่างจรวดนะครับเป็นเจ้าของที่จริงๆครับ
ครับ
สุดท้ายนี้
ครับ
โค้งสุดท้ายแล้วช่างจรวดมีอะไรจะฝาก FC ไหมครับ
ก็ฝาก FC โค้งสุดท้ายก็ เอาเลขฟ้าผ่าไปเสี่ยงดูเป็นเลขอันดับหนึ่งที่อยู่ในใจช่างจรวด แล้วก็เป็นเลขทะเบียนรถ ก่อนที่ฟ้าจะผ่าก็591แล้วก็เลขฝันว่ากบติดเบ็ด439 3993เอาไว้เสี่ยงทาย ลองไปพิจารณาเสี่ยงดูใช้สติ
ครับ
แล้วก็ใช้สตังค์ของท่านว่าควรที่จะซื้อเลขไหนและเลขที่ท่านชอบจริงๆลอตเตอรี่ที่ท่านซื้อไว้ไม่แนะนำให้ซื้อเยอะซื้ออย่างละใบ
เป็นแค่แนวทางเนาะ
เป็นแนวทางไม่มีใครรู้เลขออกตัวไหน
แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งครับก่อนจะ
นี่ครับ
เลขอันดับหนึ่ง
ลอตเตอรี่ ใบสองใบเท่านั้นไม่แนะนำให้ซื้อเยอะ
ครับไปสองใบนะครับ
ครับ
ติด ไม้ติดมือไว้นะครับ
ที่หมายถึงไว้หรือว่าถ้าท่าน อยากแบ่งปัน ถ้าถูกแล้วก็อยากแบ่งปันนี่ครับ ผู้ที่มีจิตศรัทธา
วันนี้เบอร์โทร
เบอร์โทรครับ เบอร์ที่ถ้าจะ
โทรหาช่างจรวดได้นะครับ
หาได้ถ้าถามเลขถ้าโค้งสุดท้ายอีกจะใกล้ๆหรือว่ายังไง
ครับก็โทรมาคุยได้นะครับมีอะไร
เธอโทรมาคุยได้
ครับนี่เบอร์โทรช่างจรวดนะครับ
ครับ ครับ 0981215055 ครับ
โอเคสุดท้ายนี้ก็มีอะไรขอบคุณช่างจรวดอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับผม
ขออนุญาตลำลาไปกับ FC เนาะครับเฮงๆปังๆรวยๆเด้อสาธุขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ครับผม ครับสวัสดีครับ